เจอกันอีกแล้วกับตุ่มน้ำคนเดิม เพิ่มเติมคือบ้านสวยๆ วันนี้พามาดูทาวน์เฮาส์โซนหทัยราษฎร์นะคะ หมู่บ้านเคซีรามอินทราหนึ่ง ถนนหทัยราษฎร์ 39 ใครที่กำลังมองหาทาวน์เฮาส์สามห้องนอนหลังนี้เลยนะคะ ฟังก์ชันของบ้านนะคะ ขนาดทาวน์เฮาส์สองชั้น ยี่สิบสองจุดห้า ตารางวา มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำเหมือนเดิมค่ะ วัดขนาดหน้าบ้านโรงจอดรถแล้วก็หลังคาเนาะ หน้าบ้านขนาด สี่จุดเจ็ด โรงจอดรถลึก ห้าจุดเก้า เมตรนะคะ ส่วนหลังคาสูง สองจุดหก เมตร จอดรถในบ้านได้หนึ่งคันและยังจอดหน้าบ้านได้หนึ่งคันนะด้านข้างตีระแนงเป็นส่วนตัวนะ พร้อมปั๊มน้ำ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยค่ะ ประตูกระจกบานสไลด์พร้อมมุ้งลวดเหล็กดัด ตามที่เห็นในภาพเลยนะ ชั้นหนึ่งประกอบด้วย หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องน้ำ และหนึ่งห้องครัว ห้องโถงมีขนาดกว้างนะพร้อมโต๊ะบาร์สามที่นั่ง ห้องเก็บของใต้บันได ขวามือห้องน้ำค่ะ มาดูห้องน้ำกันต่อเลยนะ ห้องน้ำเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่พร้อมใช้งานถัดมาดูห้องครัวกันต่อเลยค่ะ ประตูกระจกบานสไลด์นะโซนซักล้างอำนวยความสะดวกก๊อกน้ำท่อน้ำเนาะ ห้องครัวตกแต่งบิวอินเคาน์เตอร์ครัวเป็นรูปตัว แอล นะ ตามที่เห็นเลย พร้อมหัวฝังแก๊ส ฮุดดูดอากาศ มาดูประตูซิงค์ครัวนะ พื้นปูกระเบื้องนะคะ แล้วก็กำแพงปูกระเบื้อง อำนวยความสะดวกพร้อมใช้งานเนาะ ตามมาดูชั้นสองกันต่อเลยค่ะ ชั้นสองประกอบด้วย สามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะ ขึ้นบันไดตรงมาห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนที่หนึ่งอยู่ด้านหน้า ห้องนอนที่หนึ่งมีระเบียงรับลมนะคะ ด้านหน้า พร้อมมุ้งลวดเหล็กดัด ประตูกระจกบานสไลด์ตามที่เห็นในภาพเลยระเบียงรับลมเย็นๆด้านหน้านะ ขนาดห้องนอนดูได้ที่จอเหมือนเดิม ถัดมาซ้ายมือห้องนอนที่สองนะ ห้องนอนที่สองอยู่ตรงกลาง ห้องนอนที่สองมีหน้าต่างหนึ่งจุดนะขนาดห้องนอนดูได้ที่จอเหมือนเดิม ถัดห้องนอนที่สองมาดูห้องนอนที่สามกันต่อเลยค่ะ ขนาดห้องนอนดูได้ที่จอเหมือนเดิมนะ และสุดท้ายมาดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่พร้อมใช้งานนะสำหรับวันนี้ตุ่มน้ำบ้านสวยขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากบ้านพร้อมสินเชื่อไว้ด้วย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ตุ่มน้ำยังมีบ้านสวยๆอีกหลายหลังรออยู่ ดูแลตั้งแต่ต้นจนจบเคสเลย